This is a milestone. This is the death of my love. Make me believe again. Make me believe I'm enough. This is my birth again. This is the end of your reign. This is when night turns to day.
สวัสดีครับ นี่คือรายการ ForceCast Gaming วันนี้ผมอยู่กับเกม Killing Floor เกมที่สองที่ผมจะ cast นะ พิสูจน์ จบ โอเค เอ้ย ผิดผิดผิดไม่เอา ไม่เอา Multiplayer Refresh โอเคครับวันนี้ผมจะมาจอยห้องคนอื่นเขาอะเดี๋ยวดูกันห้องไหนว่างอู้ hard ว่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว ผมไม่ไหว hard เอออันนี้ เออ Hell on Earth ไม่ไหวเหมือนกัน hard ผมไม่ไหวนะ ได้แต่ normal normal ยังแทบตายเลย นะฮะ ผมเป็นคนที่ไม่เก่ง Killing Floor เกมนี้เล่นนานแล้ว แต่ยังไม่ได้ cast แค่นั้นแหละ ผมจิ้มสมจิ้ม เออ โอเค ห้องนี้พอไหว เซิร์ฟเวอร์ ลายเซิร์ฟนะที่ผมใส่หนึ่งห้าศูนย์เข้าไปแล้วถูก โอเค ตัดใจ โอเคครับ ห้องนี้สงสัยเขาพิมพ์ผิดนะ สายที่ผมเล่นเป็นสาย sharpshoot นะ สายโปรด เออ คุณเพื่อนนะ พวกมึงอยู่ไหนกันนะครับ จบ จบเลย
Oi, this way, you lots!
เกมนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็น่าจะรู้จักกันดี แต่ไม่รู้จักวิธีเล่น ประมาณเนี้ยนะ หรือคนที่รู้จักวิธีเล่นก็เทนฟังหน่อยนิดนึง มาละ ยังไม่เจอเพื่อนกูเลย ออกไปให้พ้น ไอ้สัสจบ ฮะ เดี๋ยว หาเพื่อนก่อน ผมยังไม่รู้ว่าผมไม่เจอเพื่อนนะ อ่ะ ผ่านกูไปเฉยเลย อันนี้ไม่ผ่านกูละ โอเค คิวกัน ผีมันจะตามคนนะ พอเริ่มตามใครวะ อ่ะ อันนี้ตามกูละ เอ้ยปะวะ แสดงว่าคนอยู่ในนั้นนะฮะ มันตาบอดหรือว่าอะไรกันวะ ไม่ตบกูสักตัวเลย โอเค เนียนๆเข้าไปแล้วกัน อ่ะแม่งตบกูแหละ นะ ถ้าโดนลุมก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะฮะ ตอนแรกแม่งชะล่าใจไปหน่อย เฮ้ย แม่งไม่ลุมว่ะ ไอ้เหี้ย แม่งลุม จบเลย คือแม่งทิ้งกูไว้อะ
Doctors and nurses time. Let's hunker down here.
นี่ เลเวอร์ Rifle Action หรือรู้จักกันในนามปืนลูกซองคานเหวี่ยง หรือปืนคาบศิลา นะ เขาจะเล่นกันสองปืนนี้ เพราะว่ารูปร่างมันเหมือน แต่ความจริงคาบศิลาไม่ใช่นะ มันคือลูกซองคานเหวี่ยงครับ โอเคอะ ผมจะ เอ่อ ซื้อปืนอะไรไหม ผมว่าเติมกระสุนตัวเองให้พร้อมกัน โอเคอะ แค่นี้ก่อน พี่ขวาน thank you
In your face, pal.
อ๋อมีขวานก็พอบูแล้วฮะ
With me, people!
อะ สังเกตว่าเมาส์กลางนะฮะ จะแรงกว่า แต่ว่าใช้เวลาฟันเท่ากันกับคลิกซ้ายนั่นเองฮะ นะ เกมนี้ดูตามสล็อตนะ นะ ดูทางซ้ายล่างจะมีเลือดมีเกาะ แล้วก็มีสล็อตก็คือถ้าเต็มสิบห้าคือเก็บของไม่ได้จบ ง่ายๆ เสียงมาละ มาแค่ฮอลเลอร์ เสียง โอ้ ขาขาดเลยวะ โอเคอะ ผมจะเล่น sharpshoot ที่ถือขวานแล้วกัน โอ้ อันนี้ไม่ไหว ต้องเล่นปืน จบฮะ อ้วกไม่ได้แล้ว แล้วก็ นั่นแหละ อุ้ย กอฟ้าพอไหว คอลเลอร์ก็พอไหว สตอเกอร์ สตอเกอร์ เอ้ย ใคร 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 ใครทำอะไรกูวะ กอฟ้าเหรอ กอฟ้า กอฟ้า คิวก่อนนะครับ โอเค เราก็ พบว่าตัวเราหนักแล้ว ฮะ มีขวานอันเดียวตัวก็หนักแล้ว ถือซามูไรเองตัวจะเบากว่าอีก นะ เฮ้ย แม่งอ้วก แม่งอ้วก ยิงให้หัวแตกจบนะไอ้ตัวนี้ ยิงให้หัวแตกเอาไว้ ตังจะได้เพิ่มเยอะๆนะฮะ
I'm reloading.
ของกระสุนนี่ไปเก็บเก็บมันบ้างนะ
Cover me.
มันเกิดใหม่ได้ เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เติมกระสุนมาก อ่า อืม แล้วเราใกล้ตายแล้ว การฮิวเพื่อนก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งนะ
I'm trying to heal you, not shag you. Hold on a tick, I'm reloading.
ถ้าฮิวเพื่อนนี่จะฟื้นไวนะฮะ
Stand still, I'm trying to help.
โอเคฮะ ไปไม่ได้มึง เอ้ยอย่ามัวแต่เบอร์เซิร์กสิไอ้เหี้ย มาฮิวว่ะ อืม งั้นกูฮิวตัวเองก่อนแล้วกันเนี่ย
I'm bleeding here!
โอเค ของ
Wait up, new mag in.
โอเค ฮิวฮะ ให้เต็ม อันฮิวครั้งหนึ่งครบร้อยนะ กระสุนของอันนี้มีจำ ไม่มีจำกัดนะ แต่ต้องรอรีชาร์จนั่นเอง หรือมีจำกัดวะ ไม่เคยใช้หมด ตายก่อนตลอด <laughs> ผมไม่รู้นะ มันมีจำกัดหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆมันรี มันต้องรีชาร์จถึงจะใช้ใหม่ได้
I'm trying to heal you, not shag you. Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
ขาดอีกตัวนะฮะ
Stand still, you clown.
Stand still, you clown. Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
โอเคจบ
Come and get 'em. Lovely big guns.
Stitch that, you arsehole.
โอเคปึ๊บขณะนี้มีตังค์อยู่เจ็ดร้อยนะฮะ เกือบซื้อ crossbow ได้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะ เก็บตังค์ให้ซื้อ
You ain't got the money for that one, babe.
crossbow ได้ ขอตังค์หน่อย
Give us a quid, governor.
Follow me.
โอเคนะ กลับมากันต่อฮะ
They're guns, boys.
โอ เค
You know what to do with them.
ไปต่อเลย อู้ Berserk ดีครับ อู้ โอ้ โอ้ เยี่ยวเต็มหน้าเลย โอเค ฮิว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 คือเจอตัวอ้วนเนี่ยที่ชื่อว่าโบลสเนี่ย ให้เรายิงหัวมันให้แตกก่อนนะ แล้วที่หลังเราจะทำอะไรก็เรื่องของเราอะ เพราะว่าสุดท้ายมันก็ต้องตาย ถ้าหัวมันแตกแล้วอีกไม่นานมันจะระเบิด นะ
New mag, give me a sec.
อันนี้ฝืนใช้ปืนพกเพราะว่าอยากได้ crossbow นะ
Cover me, I'm reloading. Cover me, I'm reloading.
ตรงนี้กูดูหลังให้แล้วกัน
Stand still. Do I look like I'm nicking stuff?
ไอ้ที่ยิงแม่งไม่ตายวะคิวกันเกมนี้เวลาได้รับ damage แม่งไม่มีบอกเลยนะ ได้รับจากตรงไหน
Stand still.
มีแค่เลือดเต็มจอแค่นั้นแหละ
Watch it, I'm reloading.
นี่ Berserk โคตร
I'm bleeding here!
อ้าวตาย คอเลอร์ อ่ะโดนตา stupid เลยอะอ่ะฝรั่งเขาถือนะฮะถือเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเล่นกับฝรั่งอย่าตายนะ จากไอ้พวกอากาศนะ ไม่งั้นคุณจะโดนด่าว่า stupid
New mag, give me a sec.
โอเค ตามลูกศรซ้ายบนไปอะเพื่อไปหา trader นั่นเอง reload ไฟแอคอีก เฮ้ย กอฟาส
Lots of lovely guns just waiting for you.
เราโดนเพื่อนทิ้งแล้วนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันตรง trader แล้วกัน อาการเปิดไฟฉายฮะ มีแบตหมดนะ ต้องรอชาร์จแบตอีก ยุ่งยาก โดนไซเรนตบตาย อีกตัวฮะ อีกตัวฮะ จบครับ
I'll tool you up just right.
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับ Purchase เดี๋ยว คอร์สโบ Purchase มาเลย ปึ๊บ ปึ๊บ
Can I scrounge a few quids?
จบครับ บายบาย เล่นๆนะ
I'm skint. Can someone help me out?
Dosh, grab it while it's hot.
สิบห้าบาทเอาไป อะตอนนี้ผมไม่ใช้อะไรแล้ว ผมขอแค่ อะไรวะ นั่นแหละ
Got a few quid, mate.
คอร์สโบ ความจริงแอคตอนเนี้ยไม่ต้องการละ ใครจะเอา เอาไป อะ เปลืองสล็อตเปล่าๆต้องห้าสล็อต
Cash here, grab it all.
That's some good stuff I sold you. Put it to good use.
เสียงมาจากไหนวะ เออ ถ้าถามว่าความแรงของ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ปืนกู ไม่นะ ไม่นะ เพิ่งถอยมานะ โอ้ เวรกรรม ตัดคลิปไปตอนนี้ผมเกิดแล้วแล้วกัน ฮะ ตัดไม่ได้ เพราะอะไร เฮ้ย จบครับ <laughs> ไม่ทันได้เกิดใหม่อ่ะ นั่นแหละคลิปนี้นะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ